สเตชันต่อไปเส็จสเตชันต่อไปเค้กเค้กไปเค้กขายก่อนให้เราเดินเดินข้างเอ้ยยืนข้างหลังใช่ค่ะี่เบลเลือกเท่นั้นเลือกเลยจะเอาไหนอุ๊ยอันนี้น่ากลัวปะมันจะเป็นไฟเย็นไฟเย็นอ่ะอ๋อโอเคแต่ว่า เอาไปดูปอมก็อันนั้นเนะกค่สนุกดีเอาเอาเอาปอไปใชใจดาวดาที่หัวนั้นก็เทียนแลก้เกินที่พี่ดิวเอาตัวนั้นออกไปด้วยติวกต้นต้นกมาเอะไรอย่างนี้นีไหม่ะ้ย้าไม่ทำไรเลวเอาเาด้านนี้หรอใช่ค่ะเอาไปเซ์ไพสุสุดอ่ะดิวต้ต้องแอปบ มีเหรียญป่ะหรือว่าเราเอามาจากคุณแม่ครัวแบบยาวๆเออเธอเธอเอาอันนี้ไหมเธอจะได้ไม่กลัวมากที่พอยสุดละกันขอบคุณค่ะไม่เธอวันเกิดที่พอสุดที่พอยสุดระวังปักลงไปลึกกว่านี้ได้ไหมได้เอาจะดับแล้วนั่นๆๆจะดับพุ่นกระโดดหน้ากระโดดหน้าไหมระวังนะรอบรองเดียวผมว่าดีกว่ามากเ เราหน้าเค็กหน่อเนี่ร้อนปะร้อนช่วยช่วยดึงเอาเลยช่วยช่วยร้อนหล่อแช่ชู้แช่ชู้